นะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังพุทธังองพระพิราพัง ขอเอหิจงมาทร,รม,มังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาสังขังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาพุทโธสิทธิลิธรรมโมสิทธิลิสังโฆสิทธิลิสุขะสุขะชัยชยะชัยยะลาภลาภ สัพพะธรรมนานังประสิทธิเมประสิทธิเตพุทโธสวัสดีมีชัยธรรมโมสวัสดีมีชัยสังโฆสวัสดีมีชัยอิมังปะทีปังสุรังคันทังอธิฐามิ